จะได้กินไหม เจ้าเหมียว เปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แนนจะพามาเดินเล่นในตัว town นะคะ town ที่แนนพักอยู่ก็คือ Heusenstamm นะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า วันนี้อากาศดีมากก็เลยจะพาออกมาเดินเล่น ว่าจะไปกินไอติมด้วยแหละ ไปกัน ทุกคนก่อนที่เราจะไปกินไอติมกันนะคะ ขอพาแวะไปเที่ยวที่โบสถ์ก่อนนะคะ เป็นโบสถ์ที่สวยมาก ก็เลยไม่อยากให้พลาด
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูชัยนะ จะอยู่ตรงทางเข้าถนนชลอต ส่วนข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย และนี่คือโบสถ์ที่แนนพูดถึง ชื่อว่าโบสถ์เซนต์ซิซิเลียนะ
อันนี้คือทางเข้านะคะ อุ้ย แล้วเหมียว อลังการมากทุกคน
นี้จะเป็น Heusenstamm Schloss นะคะ หรือว่าที่ว่าการอำเภอของที่นี่ค่ะ นอกจากจะเป็นสถานที่ราชการแล้ว ตรงนี้ก็ยังเป็นสวนสาธารณะ เอาไว้ให้ผู้คนได้มาเดินเล่นมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้ด้วย อันนี้จะเป็นด้านในของที่นี่นะ ที่นี่จะมีร้านกาแฟด้วย แล้วก็เป็นสถานที่จัดงานกิจกรรมต่างๆ เช่นงานแต่งหรือว่างานสังสรรค์ ก็เดินเที่ยวกันมาพอสมควรแล้วเนาะ ไปซื้อไอติมกินกันได้แล้ว
คือมันดีมากเลยอะ มันเป็นตู้หนังสือค่ะทุกคน เป็นตู้โทรศัพท์นั่นแหละ แต่เขาเอามาทำเป็นตู้หนังสือ ใครที่อยากจะยืมไปอ่านแถวๆนี้ก็ได้นะ มันน่ารักมากเลยอะ หลังจากที่แวะนั่นแวะนี่นะคะ ไม่รู้เราจะเดินไปถึงร้านไอติมกันเมื่อไหร่ ตอนแรกก็ตั้งใจว่า เออ จะตรงไปเลย แต่มันก็อดไม่ได้อะวันนี้แดดดี บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ในวันอาทิตย์ เงียบเชียบมาก มาลุ้นกันว่าร้านไอติมที่แนนจะไปกินอ่ะ จะเปิดหรือเปล่า จะได้กินไหม
สรุปวันนี้ก็ได้กินนะ นึกว่าวันอาทิตย์เขาจะไม่เปิดซะแล้ว เฮ้ย ใจหายใจคว่ำ
เย้ วันนี้ก็ได้กินไอติมสมใจแล้วนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราเดินตรงมาภายในสิบนาทีเราก็ได้กินแล้วนะคะ อันนี้เราแวะนั่นแวะนี่แวะโน่น รวมๆก็ครึ่งชั่วโมง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอยากให้แนนทำอะไรก็บอกมาได้เลย บ๊ายบาย